สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เมย์มาชวนทำกุ้งนึ่งค่ะ กุ้งนึ่งน้ำจิ้มแซ่บๆกันเลยค่ะ หน้าตาน่ากินไหมคะวิธีทำไม่ยุ่งยากเลยนะคะคุณผู้ชมกุ้งก็จะฉ่ำๆประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปทำพร้อมกันเลยนะค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เมย์มาชวนทำกุ้งนึ่งค่ะเมย์ซื้อกุ้งมานะนี่ ตัวก็โตๆอยู่นะ นี่นะคะก็จะเป็นนี้เป็นกุ้งนิ่มนะคะเมย์จะมานึ่งกินแซ่บๆเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็ต้องตั้งน้ำนะคะให้เดือดพล่านอย่างนี้เลยนะ แล้วเราก็จะมาเอากุ้งเนี่ยใส่นึ่งนะคะถ้าเกิดน้ำไม่เดือดกุ้งมันจะไม่หวานคุณผู้ชมมันจะแบบว่า ความร้อนมันยังไม่ได้ที่นะ นี่ค่ะ นึ่งปิดฝาแน่นสนิทอย่างนี้เลยนะประมาณสักยี่สิบนาทีหรือจนกว่าเขาสุกค่ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะ เนี่ยกุ้งนึ่งนะคะสิ่งสำคัญสำหรับแม่เลยก็คือน้ำจิ้มค่ะแม่ก็จะใช้รากผักชีนี่นะรากผักชีทั้งต้นเลย พริกเขียวพริกแดงกระเทียมมะนาวค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ กระเทียมก็แกะที่แข็งๆออกสักนิดหน่อย นี่นะคะ นี่นะคะกระเทียมนะคะ รากผักชี ตัดทอนเขาสักหน่อยนะคะเขาจะได้ตำง่ายๆ ใส่ต้นไปด้วยค่ะจะได้หอมๆ ตำสองสิ่งนี้ก่อน ใครไม่อยากตำจะไปปั่นก็ได้นะคะ จากนั้นก็จะใส่พริกเขียว นะคะพริกเขียวเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเผ็ดมากคุณผู้ชม แล้วก็ใส่พริกแดงลงไปนะคะ เผ็ด แล้วแต่เราต้องการเลยนะ เอ้ยขอโทษครกเลื่อน นี่ค่ะเราก็ตำเขาละเอียดประมาณนึงนะเราก็จะมาปรุงรสกันค่ะ นี่ก็จะใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวเนี่ยประมาณช้อนครึ่ง นะ ตำ น้ำตาลปี๊บเขาจะไม่หวานมากนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ผงนัว นี่ค่ะ ชอบมากก็ใส่มากชอบน้อยก็ใส่น้อยนะแล้วแต่เรา โอเค นี่ก็จะบีบมะนาวนะคะ ความชอบเนี่ยเปรี้ยวเค็มเผ็ดหวานแล้วแต่เรานะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะ เป็นซีฟู้ดเนี่ยเปรี้ยวได้ค่ะคุณผู้ชมเต็มที่เลย ที่เราไม่ต้องตำแล้วนะคะเอาสากออกได้ ใส่น้ำปลา ที่เราต้องชิมรสเขาก่อนนะคะ โอเคพอดีแซ่บเลยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ตักใส่ถ้วยรอเลยนะคะ เปรี้ยวเค็มเผ็ดแซ่บซีดค่ะ นี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปรอกุ้งเราค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมกุ้งเราก็สุกแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาตักจัดใส่จานกันเลยค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมคะ กุ้งนึ่งกับน้ำจิ้มแซ่บๆของแม่เอ๋นะคะหน้าตาน่ากินไหมคะทานกับผักสดๆนะคะก็จะอร่อย นี่ค่ะกุ้งก็จะสุกฉ่ำๆประมาณนี้เลยนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ คือเราถ้าเราสุกแบบว่าสุกเกินมันจะไม่อร่อยนะเนี่ยกำลังดีค่ะ แม่นึ่งประมาณสิบห้านาทีนะคะคุณผู้ชมก็สุกแล้วค่ะ นี่ค่ะลองทำดูนะคะคุณผู้ชมกุ้งนึ่งน้ำจิ้มแซ่บๆวิธีทำไม่ยุ่งยากเลยถ้าชอบคลิปของพวกเราเมย์ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องครัวแม่เอ๋เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้เมย์ต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ